กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับช่องเจ้ามอนเกมมิ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับกับอะไรคือกับเกม หึกับเกมอะไรคือกับเกม กับเกม Garena Speed Drifter เอเตอร์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาลง rank กันนะครับ จะเป็นยังไงนั้นก็กดสตาร์ทดิรอเฮียอะไรล่ะ login เจ็ดวันวันที่เจ็ดได้รับแบบคลาส A ไปสองวันไปเล่นสองวันนะครับผมขอเวลารับของแป๊บหนึ่งนะครับแล้วไปดูผมเล่นได้เลย
รอแป๊บนะคะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Gold นะครับผมจากคลิปที่แล้วผมไต่ rank ไปนะแล้วตาสุดท้ายมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันกดเล่น rank อีกรอบหนึ่งไม่ได้อ่ะอ่าสำหรับ rank อ่ะผม rank Gold ไอ วี เลยนะครับผมวันนี้เราจะไต่ เออไต่แหละ วันนี้เราจะไต่ rank หรือปรับ rank นะครับผมได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับผม ไปเริ่มกันเลยโอเคเป็นเป็นการเสีย ไม่เป็นการเสียเวลากดเริ่มเกมไปเลยนะครับผม เริ่มกันเลยไปเนี่ยอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาด่านนี้อีกแล้ว มึงดูค่าความชำนาญกู แล้วมึงให้กูมาเล่น ด่าน อะไรวะเนี่ยฮัลโหล อุ้ยเชี่ยมีปอร์เช่ด้วยวะใช่ไหม เอ้ยมี League of Legends ด้วย อะไรเนี่ยชื่อชื่อแต่ละคันนี่กูมั่วหมดเลย <laughs> รถกูนี่เป็นรถที่ รถฟรีที่ไม่มีใครใช้ ไปไปไป จังหวะนี้ ออกตัวสวยงาม สวยงามสวยงาม โยกซ้าย เฮ้ยไอไอ League of Legends แม่งนำโด่งว่ะ นี่สวยงาม ปอเช่ปอเช่แซงทำไมปอเช่แซงทำไมจ๊ะ ปอเช่แซงทำไมปอเช่ปอเช่ปอ แมงปอ แมงปอตาเข้ แมงปอตาเข้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยนายทำอย่างนี้กับเราไม่ได้ เฮ้ยเนี่ยไม่รู้ทางเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นได้มินิบูทวะ ไปแล้วจ้าเอ้ยอย่าชนอีกฮัลโหลปอร์เช่ชอบชนนะปอร์เช่ เนี่ย เมื่อกี้ใช่ปอร์เช่เปล่าข้างหน้าเปล่าข้างหน้าปอร์เช่แล้วคันเมื่อกี้ชนที่ชนกูคันอะไรวะ คันที่ชนกูก็ปอร์เช่นี่หว่าหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้ไปเรื่อยๆไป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  ไป ไปกันเลยท่านผู้ชม เออเออเออ เออ เออ ด่านเหี้ยอะไรเนี่ย มาให้กูเล่นด่านเหี้ยอะไรเนี่ย รถกูก็ยังไม่ได้อัพ เออเออเออเห็นมึงโดดกูขอโดดตามหน่อยนะไปแล้วจ้างว่านี้ เฮ้ยนี่มันรถคันสีส้มนี่หว่าลีกออริเจน ไอ้ลีกออริเจนมึงจะได้ที่หนึ่งไม่ได้นะ กูขอที่หนึ่งได้ไหมฮะลีกออริเจนขอแล้วนะ ไม่ขอแล้วนะใครน้องมึงกูรู้มึงกำลังจะพูดอย่างนี้ นะไม่ทันมึงสินะ ได้ที่สองก็ไม่เป็นไรครับผมถือว่าได้แรงกันไปนะดูสกิสถิติใหม่ได้ไหมล่ะ บอกเลยผมไม่เคยเล่นมึงดูใบเรคคอร์ดกูดิ <sighs> โอเคครับไปดูเกมต่อไปกันเลยไปต่อกันเรื่อยๆนะครับผมไปเลย ช้าดีลาเจอแมตช์โคตรยากต้องเบิ้ลเครื่องเร่งเครื่องสักหน่อยไป บอกแล้วต้องเร่งเครื่อง ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องเหรอโอ้ด่านนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรด่านนี้เคยอยู่ คุ้นอยู่ด่านนี้คุ้นอยู่ ดูแต่ดูกรอบรูปแต่ละคนนี่แม่งโหดกันทั้งนั้นเลย อุ้ยรูเวลรูเวเลชั่นที่ได้รับฟรีเจ็ดวันนี่หว่า น่าสนน่าสนน่าน่าเอามาเล่นนะลองหยิบมาเล่นดีไหม ยังไม่เอาดีกว่า ผมว่ารถที่ไม่ได้อัพอะสู้ยากเออโอเคมาละ ไม่อัพแม่งอยู่ยากบอกเลย เนี่ยขนาดมึงจะเหลือไว้ทำไม แล้วมึงจะเหลือไว้ทำไม ฮัลโหล จี เอ็ม ช่วยบอกอะไรกูอย่างใดอย่างหนึ่งหน่อยดิ มึงจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย เนี่ย เอาไงอะ ยังไง ยังไงยังไง ยังไงหนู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  ยังไงหนู แน่ยังไงหนู ยังไงยังไงหนู ยังไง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  ยังไงยังไง ไอ้คันที่สามอะ เอาไงพี่ไอ้น้อง ยังไง ยังไงยังไง ตามมาติดๆเลย ยังไงไอ้น้อง ไอ้น้องตามพี่ไม่ทันหรอกไอ้น้อง ไปลายเดิมครับไป เฮ้ย น้อง ไปแล้ว เหยียบบูทไม่ถึง ไปครับไป ไป คือบอกแล้วถ้าไม่อัพมันอยู่ไม่ได้มันต้องอัพเว้ย แม่ รถก็มีให้อัพก็อัพสักหน่อย อยากรู้จริงๆนะ แรงโกมันจะตึงแค่ไหน มันก็ไม่ตึงมากนะมันแค่ดึงหน้าเฉยๆมันแบบดึงหน้ากูไปสักไกลเลยเออ ที่มาเพิ่งกลับมาเล่นหนึ่งปี ไม่ได้เล่นมาหนึ่งปีอ่ะ เนี่ยถือว่าก็สูสีนะแรงกูอ่ะ นี่นำโด่งครับ พวกกากบอกเลย ถึงพี่ไม่ได้เล่นมันหนึ่งปีฝีมือพี่ก็ตกไปนิดเดียวเองนะ อย่าประมาทฝีมือพี่ไปนะน้อง อย่าประมาทโปรเพฟันเหยินนะ อย่าประมาทเลยนะ ถ้าประมาทระวังน้องโดนแซงไม่รู้ตัว รู้จักพิกเซลเปล่านั่นแหละ ไอดอลพี่น้อง ไอดอลพี่ไอ้น้องพิกเซลรู้จักเปล่า ป่าจังหวะนี้เข้าโค้งสเนปสนงสเนปโอเวอร์ดิฟโอเคไหมโอ้ไม่ก็เวอะไรเนี่ยเฮียอะไร ไม่โอเวอร์ดิฟเข้าโค้งระยะประชิด โอเวอร์ดิฟเข้าโค้งระยะประชิด ผมจะเน้นใช้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะเพราะว่ามันง่ายต่อการใช้งาน W เอ้ย คลิกเทิร์นไม่ทัน ไปแล้วจังหวะนี้ ดูดิมีคนตามผมไม่ทันแหละแบบ ผมว่าครั้งนี้ผมโนหนึ่งแน่เลยไม่มีใครตามอะ โนมิเนเตอร์อะแน่นอน คุยชน ผมไม่รอดแล้วไหมล่ะ ไปครับจังหวะนี้ ชนะสวยงามใสสะอาดแน่นอน หนึ่งนาทีสี่สิบสามโอ๊ยทำได้ยังไงอะโหดเกินครับผม เฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวโกเลียมด้วย อืมยังไม่สิบหกแล้ว รับของกันหน่อยละกัน
รอแป๊บนะคะ
ไปไปกันต่อ อืมด่านนี้ ฮันแน่ชอบเร่งเครื่องอ่ะอุ้ยดูกรอบลูกเขาดิ เฮ้ย คือไม่ธรรมดานะ แงนแงนแงนไปก่อนเรา <laughs> แงนแงนแงน ไปครับจังหวะนี้ ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้บูท สวยแล้ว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  สวยซ้ำสวยซ้อนโอ้โหโดนโซนิกอืม ตึงอะตึงตึงเหมือนลูน่า เฮ้ยไอคนเมื่อกี้นี่ว่าเอ้ยมันจะชนอะไรนักหนาสัตว์ข้องชนหน่อยเหี้ย เริ่มหัวร้อนแล้ว เริ่มอุ่นแล้วหัวเริ่มอุ่นหัวเริ่มอุ่น หัวเริ่มอุ่นแล้วสัตว์หัวเริ่มอุ่น หัวเริ่มอุ่นแล้ว อืม หัวเริ่มอุ่นแล้วหัวเริ่มอุ่นแล้วเข้าใจว่า ไอ้ที่โมโหแล้ว ที่โมโห ที่โมโหนี่แหละไปครับจังหวะนี้ปาดขวาปาดซ้ายยิง ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บาร์ ยิงไปติดเข้าโค้งไม่เข้าครับผม เข้าเหลี่ยมแทน อ่า ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เพื่อความเรียบง่ายของการเข้าโค้งและการยิง เข้าโค้งอย่างเงียบเชียบอืม แอน ไป เอาชนอีกกูอะไรกัน สงสัยไม่เล่นนาน <laughs> ฝีมือตก ไม่เฮ้ยไปไหนเกมแก เออบูทกูหายไปหมดเลย เดี๋ยวมันจะตามมาทันแล้ว ถึงเส้นไฟสักทีดิ ก็แบบว่า สู้ซันบ่ได้ดอกเออสู้ซันบ่ได้ดอก หนึ่งนาทีสี่สิบวิ สู้ซันบ่ได้ดอก
จบคลิปแล้วนะคะ